สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนรู้จักครั่งกันไหมคะ ครั่งคืออะไรเหรอคะ
ไม่ได้คลั่งรัก แต่ฉันว่าฉันคลั่งไคล้เธอ
ไม่ใช่นะคะทุกคนไม่ใช่คลั่งนี้ แต่เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักครั่งกันค่ะ ไปกันเลย
เรามาทำความรู้จักกับครั่งกันก่อนเลยนะคะ ครั่งคือสารธรรมชาติที่ได้จากแมลงครั่ง โดยแมลงชนิดนี้จะอาศัยอยู่บนต้นไม้ เช่น ต้นจามจุรีเป็นต้นค่ะ แมลงชนิดนี้จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ และหลั่งสารออกมา ซึ่งก็คือครั่งนั่นเองค่ะ ซึ่งครั่งนี้ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น การนำมาผสมอาหาร ทำเครื่องสำอาง เคลือบไม้ อีกทั้งยังนำมาใช้ในการผสมสีทำเครื่องแต่งกายได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้ในการนำครั่งไปทำเครื่องแต่งกายกันค่ะ
และนี่นะคะก็คือเครื่องแต่งกายที่ย้อมจากสีครั่งค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะคะ
สวยมากเลยค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะเสื้อสีสวยๆแบบนี้วิธีการทำอ่ะไม่ยากเลยนะคะ โดยวิธีการย้อมผ้านะคะก็คือหนึ่งนะคะ เราจะต้มครั่งเอาไปต้มในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำขี้เถ้าเล็กน้อย จากนั้นก็กรองค่ะ เมื่อได้น้ำครั่งแบบดีๆแล้วนะคะ เราก็นำผ้าของเราอะค่ะ ไปย้อมกับน้ำครั่งที่เราได้แล้วก็เราก็บิดหมาดๆนะคะ พอย้อมเสร็จแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็เอาไปตากแห้งล้างน้ำได้เลยค่ะ
นี่นะคะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนวันนี้ได้ความรู้เรื่องเครื่องนุ่งห่มที่ได้สีมาจากครั่งกันบ้างหรือยังคะ
งั้นวันนี้พวกเราก็
ขอบคุณค่ะ